SunitJo Travel Channel ครับร้านส้มตำปริญญานะฮะ จังหวัดขอนแก่นนะฮะอยู่ตรงโรงแรมสวัสดีโฮเทลนะ ด้านนู้นนะ จะมีผู้คนมากินส้มตำเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะผมเห็นแล้วสะดุดตานะร้านนี้ ส้มตำตำกันสองคนนะฮะมีสองครกด้วยกันนะครับ ท่าทางจะอร่อยนะคนถึงได้มารอคิวเขียนบิลกันแบบนี้นะครับ โอ้ ราคาไม่แพงด้วยเนี่ย ครกเท่าไหร่กันเนี่ยเฉพาะส้มตำเนี่ย
35 บาทครับผม
โอ้ถูกมากเลย
ส้มตำถูกครับราคา 35บาท
35 บาทประทานโทษที่ไหนมีบ้างจังหวัดขอนแก่น <laughs> ใส่ข้าวโพดด้วยนะ
หายากแล้วครับผมทุกวันนี้
ค่ะตำข้าวโพดค่ะ
อันนี้คือตำข้าวโพด
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ อันนี้สูตรอีสาน 100% นะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
สูตรอีสานแท้
ทำมานานแล้วครับ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีเนาะ
ครับผม
ส้มตำปริญญาหมายความว่าคนตามได้รับปริญญาอย่างนี้เหรอหรือ
เกาเหลาผม ใช่ครับผมพอดี
ความหมายคนไหนฮะ
แฟนจบมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับครับผม
อ๋อคนนี้เนาะอ๋อพี่คนนี้นะฮะ นี่ครับส้มตำปริญญาคือพี่คนนี้นะพี่อะไรครับ พี่อะไรครับชื่อพี่อะไรพี่นัทนะพี่นัทนะครับส้มตำปริญญา
มาแล้วมา
โอ้ยใส่พริกสุดยอดเลยอันนี้ตำอะไรครับ
อันนี้เกาเหลาปูม้าครับผม
โอ้เกาเหลาปูม้า
ม้ากุ้งม้ากุ้ง
ม้ากุ้งนะครับผมเกาเหลาปูม้าม้ากุ้งครับ อันนี้เป็นแฟนของพี่นัทเขานะครับ
10 กว่าปีแล้วครับต้นตำรับในเมืองขอนแก่นถือว่าโอเคที่สุดแล้ว
อ๋อ
นี่บินโต๊ะสอง
ราคาไม่แพงครับผมเห็นที่ราคาที่35 บาทนะ35 40 50อะไรเงี้ยครับ สูงนิดนึงนะ นี่ตัวมันเล็กนิดนึง
ครับคุณยายอีกเยอะแยะเลย
35 40เนี่ย มีส้มตำปูม้า
ลูกพี่บ๊อบก็สามการลูกพี่บ๊อบ
<laughs> ส้มตำปูม้าครับ
ใช่ค่ะมันเป็นมองคุณแม่พ่อพี่หนู พยายามซื้อแล้วต่อ
ชุบให้เรียบร้อย โอ้ หอมมากเลยฮะ หอมออกมานอกครกเลย ปลาร้านัวมาก
Original ครับผม
original เลย
ครับผม
อันนี้ประทานโทษเขาเท่าไหร่ครับเนี่ยราคา
อันนี้ 120 บาทเองครับไม่แพง
120 บาทไม่แพงเลย
ไม่แพงครับม้าตัวโตมาเลย
ปูม้า จานเปจานเบลเลอร์เลย
ครับผม
โอ้ย
น่าทานมากครับผม ที่สุดแล้วของคำว่าส้มตำครับเมืองขอนแก่นเนี่ย
สุดแล้วนะ หมอนแก่นนี้มีวัตถุดิบพวกสดๆนี่มาจากไหนครับพวกปูม้าสดๆเนี่ย
อ๋อพวกตัวนี้นะครับสั่งตรงมาจากจังหวัดตราดครับผมมาเช้า
อ๋อมาเส้นจังหวัดตราดนะ
ครับผมมาดูที่ครับของเรามันใหม่สดแล้วก็
สุดยอดเลย เป็นปูจังหวัดตราดด้วย
ครับผม แล้วก็โร
ลอยกฐินนี่ผมทอด
ยเม็ดกระถิน
นี่แบบนี้เลย ยั่วๆกันเลยครับยั่วน้ำลาย
ครับผมโอเคฮะ
นี่ครับขอภาพนิ่งนิดนึงภาพนิ่งปึ๊บ เดี๋ยวได้พี่อยู่เฉย ปั๊บโอ้โหลอยกฐินด้วยเรียบร้อยครับ
เสิร์ฟหมูกระเลิเสิร์ฟลูก
สุดยอดนะ
โลแปด
ตำไทยค่ะ
อันนี้ตำอะไรเอ่ย
ของอาจารย์เนาะ
ตำไทยค่ะ
ตำไทยตำไทย ถ้าเห็นถั่วนี่ก็คือตำไทยนะ
ใช่ค่ะก็มีตำไทยกับตำโคราชลักษณะคล้ายกัน
อ๋อตำโคราชคล้ายๆกัน
ค่ะอันนี้ตำไทย โอ้ใส่ ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงเนาะครับ ขออนุญาตไปลง YouTube นะครับ
ครับผม
ลงช่อง YouTube
โอ้ยลง YouTube ร้านเรา ดังแล้วดังออกทีวีก็หลายช่องแล้ว
ดังดัง ครับผม
ออกทีวีหลายช่องแล้ว
ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเลยนะแต่ว่าพอดีพักอยู่โรงแรมใกล้ก็เลยเห็นแล้วก็สะดุดตานะฮะ
แบมแบม
ครับผม
ของพี่เสื้ออะไร สีขาว
เสียบเลยไหมเสียบเลยไหม
เสียบเลยครับเสียบเลย
เสียบแล้วครับ
นะคะแล้วกระเป๋าสีน้ำตาล
นี่สองเมนูครับ ตำป่าตำซั่วแตงกับตำป่า
เดี๋ยวตามนึงเลยตามนึงตามลายตามนึงที่ตังแล้วเอาจากไข่เค็มต้นเขาให้แม่แล้วนะแบมฮะ
อันนี้ส้มตำปริญญาครับไม่ใช่เกรด 1 เกรด 2 no high school
<laughs> ไม่ใช่
University ครับ
University นะส้มตำปริญญา
Yes okay University
ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่เกรด 1
อะไรนะ Papaya Salad University
ครับผม Papaya Salad Papaya Salad University no grade 1 grade 2 ครับผม
ขอนแก่น Province Thailand <laughs> เขาบอกขอนแก่นด้วย
in ขอนแก่นนะครับ number one in ขอนแก่น number one in the world
โอ้สุดยอด The original
ครับ original มาก ใครได้เห็นแล้วโอ้โหสุดยอดนะครับผม
นี่ตำซั่วแน่นอน
แน่นอนครับเสื้อใส่ปูดอง
ใส่ถุงนะ
ครับผม10 กว่าปีแล้วครับส้มตำกินอะไรกินได้เลยดีต่อสุขภาพ
โอ้ยยั่วๆกันเลย
ครับผมดีต่อสุขภาพมากๆครับผมเพราะว่า
จริงเหรอ
พริกมันมีสารเอโดรฟินเป็นสารที่ทำให้ สารเดียวกับแม่ให้นมลูกนะครับสารเอโดรฟินทำให้ร่างกายสดชื่นครับผม
จริงเหรอ
ครับผมมะละกอนี่ก็มีสารยับยั้งและพวกป้องกันโรคมะเร็งลำไส้อะไรหลายอย่างนะครับช่วยย่อยช่วยอะไรครับพอดีผมจบโครงการสมุนไพรตามพระราชดำริของพระราชินีครับผม
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยสามารถที่จะ present ได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรบ๊อบฮัดถุงให้อาจารย์เด้อบ๊อบของอาจารย์บ๊อบ
ครับ
ฮัดถุงให้อาจารย์ก็แล้วของอาจารย์จะรับบ้าน
ส้มตำ สมุนไพรนะ
อันนี้ของพี่เสื้อ
อันนี้ตำลาวใส่หอย
แบมแบมจ้า ผู้หญิง
นี่
พอดีแต่ก่อนก็ เป็นครูสอนภาษาเกาหลีครับ
อ๋อจริงเหรอ
ครับผมแล้วก็เป็นไกด์นำเที่ยวเอกภาษาเกาหลีมหาวิทยาลัยบูรพาครับผม
ว้าวไม่ธรรมดาครับ จบทั้ง ทั้งแฟนทั้งพี่ด้วยนะปริญญานะฮะ
ส่วนมากก็คือให้แฟนครับให้แฟนตั้งให้แฟนเพราะว่า
อ๋อ
พอดีได้แฟนพร้อมกับหนี้สินก้อนโต
<laughs> สุดยอด
ก่อนที่จะได้เมียนะก่อนที่จะเอาเมียต้องคิดให้ดีๆก่อน
อ่าใช่ใช่
สอบถามว่ามีหนี้กยศเยอะไหม
อ๋อพี่ <laughs> ส่วนใหญ่ไปโดนที่ธกสหมดใช่ไหม
ครับ
ตำลาวค่ะ
<laughs> คนมีเครดิตนะครับเขาเรียกคนมีเครดิต
ใช่ไหมถ้ามีหนี้กยศเยอะก็ขอลดค่าดองลงหน่อย
นี่ของอาจารย์ไหม
ผมไม่น่าเชื่อวันนี้เป็นไกด์นะฮะเป็นไกด์ภาษาเกาหลีเลยทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ทุกวันนี้ก็มีอยู่ครับทำอยู่ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยทำครับ
รับงานอยู่เหมือนกัน
เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่
ตำป่าตำซั่วแตง
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
ทัวร์เกาหลีเนาะ
เดี๋ยวให้คุณพี่ตำให้นะคะ
ไหนพูดภาษาเกาหลีสักคำสองคำนี้
ไม่มันมีตำ
어서 오세요.
อ่า
우리 식당은 파파야를 너무 맛있어요.
อ่า
ขอนแก่น오면은 우리 식당에 어서 오세요.
ว้าวสุดยอด อันนี้เชิญชวนคนเกาหลีมากินส้มตำดีกว่ามั้ง
ก็ขอเชิญคนเกาหลีนะครับ เมื่อไหร่ที่แวะ
<laughs>
ถาม
เยี่ยมเยียนขอนแก่นก็ขอเชิญมากินส้มตำ ร้านปริญญานะครับ
Korea Korea
มาพี่จะตำอะไร
เอาแค่เกาหลีใต้ใต้พอนะ
ใต้กับเหนือพูดเป็นเดียวกันครับผม
<laughs> โอ้ถ้าทางเหนือมากินจะมาได้ไหมล่ะ <laughs> นี่ครับ
เกาหลีก็เยอะอยู่นะคะ
ที่เนี่ย
เวลากลับมาอีกใครเขาจะมาตีกอล์ฟอะไรเขาจะ
อ๋อสรุปว่าลูกค้าเกาหลีก็มาที่นี่นะฮะ
ตำป่าไหมนี่ตำอะไร อันนี้ตำนี่อย่างไทย
ตำ
ข้าวใส่หอยครับผม
ตำลาวใส่หอยที่เล่าเนี่ย
ตำลาใส่หอย อืม
ลาวใส่หอย
ตำลาว
ใส่นะคะ
ตำลาวใส่หอย ร้านนัว
ร้าน
ร้านสูตรไหนเนี่ยสูตร
ค่ะตั้งเองค่ะต้มเอง
ทำเองเลย
ใช่
โอ้ ร้านนี้ไม่ลอกเลียนแบบใครเลยนะทำเองหมด
ตั้งแต่ก่อนส้มตำไม่เยอะนะครับในเมืองขอนแก่นเดี๋ยวนี้เยอะมากๆเลย
เยอะมากๆเลยนะ
ครับผม
ตลอดทางตั้งแต่ผมผ่านมาโคราชนี่มีร้านส้มตำทั้งนั้น
10 กว่าปีแล้วครับทำส้มตำมา
<laughs> อ่า
มอนจาก
เนี่ยก็ต้องมา เขียนว่าชื่ออย่างนี้
ถ้ามาขอนแก่นเนี่ยก็ขอเชิญชวนนะครับร้านส้มตำปริญญาแล้วคุณจะได้กิน
ครับ
ส้มตำที่เป็น original นะครับผม
ครับ รสชาตินี่ผมดูจากภาพในวิดีโอนะ
ครับผม
สุดยอดอยู่แล้วนะ
รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ใช่
ชอบแบบไหนบอกได้ครับ
บอกได้เลย
ชอบ original หรือชอบแบบกลางๆ medium ได้หมดครับผม original medium ได้ special ได้หมดนะ
ได้หมดเลย
ครับผม
ตำกันนะสองคนผัวเมียนะครับแบบนี้ครับ ไม่ขาดสายลูกค้าเข้ามา
ดูจากลูกค้าก็แล้วกันนะครับดูจากลูกค้า
นี่ครับ
ที่เดินเข้ามาในร้าน
ร้านนี้ก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรไก่ย่าง พวกปลาดุกย่าง
มีไก่ย่างมีปลาเผาด้วยนะครับดูถ่ายดูตรงนู้นด้วยครับ
อ๋อทางนู้นด้วยปลาเผานู่นนู่นเผาอยู่ตรงนู้น
ครับผมใช่ครับ ปลาเผาไว้ใช้เทคโนโลยีอันทันสมัย
ปลาเผานะฮะ จริงเหรอเดินไปดูหน่อยดิปลาเผา อันนี้ร้านเดียวกันนะ อ๋อเขาเผาปลาตรงนี้ นี่เลยปลาเผาใช้เทคโนโลยีอะไรเอ่ย นี่ครับปลาเผาไก่ย่างนะ ส้มตำปริญญานะฮะอันนี้จะเป็นบริเวณหน้าร้านนะฮะ บริเวณหน้าร้านอยู่ข้างๆสวัสดีโฮเทลนะฮะตรงนี้ครับ ปลาเผาใช้เวลานานไหมครับพี่ ตัวหนึ่งใช้เวลานานไหมถึงครึ่งชั่วโมง
30 นาทีก็ได้แล้วครับ
ฮะ
30 นาทีครับ
30 นาทีครึ่งชั่วโมงนะ อันนี้จะเป็นไก่ย่างนะฮะ ไก่ย่างปลาดุกย่างนะฮะ ย่างตรงนี้พี่เขามีหน้าที่รับย่างอย่างเดียวนะ เป็นคนละแผนกนะฮะด้านในก็ ตามน้ำตามแล้วก็เสิร์ฟนะฮะ มีเมนูหลากหลายนะผมเห็นนะฮะเยอะมากนะฮะ ตัวนี้มันจะร้อนเดี๋ยวโทรศัพท์จะร้อนนะฮะนี่ให้ดูกันนิดนึงนะฮะ มาดู ภายในร้านนะฮะ นี่ครับมีอะไรบ้างมีแคบหมูนะ มีแคบหมู มีอะไรบ้างเยอะแยะหมดเลยนี่ย่างเสร็จแล้วจะวางไว้ตรงนี้นะฮะ เอาไปดูส้มตำดีกว่า ชอบมากครับส้มตำ โอ้มีตำถั่วด้วย
มีครับผม
ตำถั่ว
อันนี้ซั่วแตงครับ
ตำซั่วแตง
ตำป่าแล้วก็ซั่วแตงนะครับผม เตาก็ทำเองครับ
อ๋อเตานั่นเหรอ
ครับผม ขณะที่ไปเรียนอยู่ม.บุรพาก็ทำงานช่างเชื่อมไปด้วย
ช่างเชื่อมด้วย
ครับผมด้วยฐานะทางบ้านก่อนพ่อแม่ยากจน
อ๋อครับ
ก็เกิดผสมดิ้นรน
ทุกวันนี้ยังยากจนอยู่ไหมฮะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ถึงกับว่ายากจนครับแต่ก็
<laughs> พออยู่พอกิน
พออยู่พอกินครับ
พอได้นะพอได้เลี้ยงครอบครัวได้
เลี้ยงครอบครัวได้
เราจะบอกว่ารวยเดี๋ยวสรรพากรมาหาเราใช่ไหม
โอ้มาแล้วครับมาแล้วไม่ต้อง
เอามาแล้วเหรอ
ครับผมไม่ต้องไปพูดถึงแล้วมาแล้วสรรพากรมาแล้ว
<laughs> เราก็บอกเราขายแต่วันละ10 ครกอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลยครับมานับโต๊ะอย่างดีแล้วคูณด้วย 365 วันครับ
นั่งนับเลย โอ้ยทำไมคุณอย่างนั้นเล่าวันเราหยุดวันอะไรมั่ง
ไม่รู้ครับผมเขาบอกว่าเป็นกฎของสรรพากรครับ มานับโต๊ะเลยครับผมมานับโต๊ะเสร็จแล้วก็คูณด้วย365
โอ้
วันตีเป็นรายได้ถัวเฉลี่ยก็คือให้เราเหมาจ่ายเลย
เอางี้ถ้างานสรรพากรก็มาวันที่เรามีลูกค้าน้อยๆแล้วกัน ถ้าวันที่ลูก
เขามาแล้วครับเขามาจังหวะที่ไม่มีคน
เอามาช่วงนั้นใช่ไหม
ครับมาช่วงจังหวะที่ไม่มีคนแต่ว่าเขาก็นับโต๊ะอยู่ดีครับ
ก็โอเค อ๋อนับเป็นโต๊ะคือโต๊ะ
ครับคือนับเป็นโต๊ะ
ในร้านมีกี่โต๊ะกี่โต๊ะอะไรเงี้ยเขาจะนับเป็นโต๊ะอยู่ดีครับ
นับเป็นโต๊ะแต่เขาไม่รู้หรอกครับว่ามันจะ
ไม่ได้นับจำนวนคนนะนับเป็นโต๊ะเอาโต๊ะว่ามีกี่โต๊ะ
ครับผม แล้วเขาก็ที่คำนวณออกมาเลยครับสรรพากรมาเรียบร้อยแล้วครับ
ยอดเลย
ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับผม
ก็ถือว่าช่วยชาตินะพี่
ก็แน่นอนอยู่แล้วผมคนหนึ่งนี่ต้องเสียภาษีหลายครั้งอยู่ครับผม
ภาษีซ้ำซ้อนด้วยนะบางที
ครับผมเสียภาษีไปซื้อของที่แมคโครโลตัสเสียแวต 7% ครับ 7%ก่อนนะครับก็เสียมาเสียสรรพสามิต
อาจจะเปอร์เซ็นต์ก่อนเลยอันดับแรก สรรพสามิตอีก
ครับผมก็เสียให้กับสรรพากรอีก
สรรพากรอีก
เสียกับบำรุงท้องที่
อบต.อีก
อบตอีกบำรุงท้องที่อีกภาษีป้ายอีกครับ
ค่าป้ายอีก บำรุงท้องที่อีกโอ้ซ้ำซ้อนจริงๆประเทศไทย
ผมว่ามันคนคนเดียวเนี่ยผมจะเสียภาษีเยอะ จริงๆเลย
<laughs> มีแบบอารวมกันมาเลยมีไหมอย่างนั้นอ่ะ
ไม่มีครับผม
เอามาหน่วยงานเดียวรวมกันมาอย่างเงี้ย
ไม่มีครับไม่มีครับผมอยากจะ
ไม่มีนะ
ถามหน่อยว่าไอ้ภาษีที่ผมเสียไปมันจะคืนมารักษาผมไหม
ไม่
ถ้าเวลาผมป่วยขึ้นมา
แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับเขียนเสร็จแล้วก็ต้องไว้ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือตำข้าวโพดนะ
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดก็สดนะคะสดทุกวัน
ฮะ
ข้าวโพดก็รับมาทุกวันสดทุกวัน
ข้าวโพดนี่ลวกสุกทุกวันลวกทุกวันลวกใหม่เลย เอาไว้ตรงไหนผมไม่เห็นข้าวโพด
ก็อยู่ในถุงไม่ได้เก็บในตู้เย็นค่ะเก็บในตู้เย็น
อ๋อ อ๋อ ครับ
รักษาอย่างดี
อันนี้จะมีการ
เอาตากแบบนี้วางข้างนอกไม่ได้ค่ะเน่า
อ๋อใช่ใช่แบบของพี่แบบนอกน้ำไหมลวกเสร็จแล้วก็นอกน้ำแข็งอะไรเงี้ยเห็นเขาทำกันนะมันจะแบบ
ก็มันมีคนจัดการให้เรียบร้อยครับผม
อ๋อครับ
มีคนคอยจัดการให้เรา
นี่หน้าตาแบบนี้จานเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
50 บาทตำข้าวโพด มากครับผม ถูกมาก ไปมาเมือง